อันก่อยเนี่ยทำเนียบรัฐบาลก่อยเป็นไงข้างบ้านโรงหนังผมนั่นน่ะโรงหนังผม นั่นโรงจอดรถผม เนี่ยโรงหนังนะผมก็พากันกินอยู่นี่ดูหมามันนอนรอแล้วนะครับ นู่นเถียงนาผม ลมแรงมากเพื่อนๆดูตรงนี้มาแรงไม่แรงนะลมแรงมากเลยเดี๋ยวเจ้าหนังไปฉายโอ้กินบรรยากาศกับวันนี้ นอนนอกอีกแล้วนะครับ ชื่ออะไรกันไปไหนไปไหนไปไหนพ่ออยู่นี่ ไม่มีทางขึ้นหรอกลูก โอเคคนดู 20,000 นะครับใครเข้ามาฝากแชร์ด้วย อ่ะฝากแชร์เดี๋ยวธูปปู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเลข3มาแล้วก่อนเพื่อนเลย เลข3มาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะถ่าแป๊บหนึ่งถ่าแป๊บหนึ่งอันย้ายสีใจห่อน อันใครเข้ามาใหม่นะครับฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ที่ปักหมุดนะครับใครอยากเข้าห้อง VIP ธูปปู่199 บาทได้เข้าห้อง VIP วันนี้กดเพิ่มเพื่อนโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยเดี๋ยวไปไล่ตอบช้านิดนึงวันนี้ทึ่งเมื่อยแจ็คสีตอบตอนใดดอก <laughs> นะครับลิงก์ที่ปักหมุดเกินเพื่อนๆไว้ก็ได้กดถูกใจให้หน่อยนี่ลิงก์ที่ปักหมุดนี่ ตัวแรกมาแล้วเลข3เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันแล้วก็ขอขมากรรม อาจารย์อวยพรเสร็จก็ไปนอนนะครับ อาจารย์น้องคำข่อยว่าเห็นอันคอมเมนต์เจ้าข่อยเห็นแต่ในเครื่องนี่ มันอยู่อันเขาแต่อันห้าน้อย เดี๋ยวผมดูก่อนคนกดไลค์เท่าไหร่แล้ว ใครปิดเสียงนี่ จะกลับตอนไหน โอ้โหยอดแชร์ 10,000 นะครับกราบขอบพระคุณครับยอดกดไลค์ 20,000 ยอดเข้าถึง 400,000 กราบขอบพระคุณ FC นะครับโอ้ 21,000 แล้วกราบขอบพระคุณครับเดี๋ยวรอธูปปู่นะครับคนดู 21,000 รอธูปปู่ไปพร้อมๆกันแล้วก็ขอขมากรรมเสร็จได้ธูปปู่ขอขมากรรมเสร็จอ่ะเราไปทวนหวยอีกรอบนึงนะครับใครที่มาไม่ทันนะครับแป๊บหนึ่งเนาะอาจารย์ทวนหวยให้สดๆเลย อ่ะชุดเม็ดเดียวครับ แคปได้แคปนะครับ วิ่ง2รูด2นะครับเอ้ยวิ่ง2รอง7นะ4 2 7ครับ2 4 2 7 4 7แคปนะครับนับ1ถึง10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับออมสิน6996ครับ รูด6ครับออมสิน <coughs> ได้ยินไหมครับ เสียงดังจัง ออมสินครับนับ1ถึง10ครับ ชุดเต็มครับ นับ1ถึง10ครับ โอเคนะครับแชร์ด้วยนะกดเพื่อนๆลิงก์ที่ปักหมุดให้ด้วยนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นไปขายหวยปักเว็บพนันที่ไหนนั่นคือของปลอมนะครับเดี๋ยวในระหว่างนี้เรารอธูปปู่สักครู่ครับ คิดถึงอาจารย์ทุกวันเลยค่ะพี่ฝนขอบคุณนะครับ ได้สดอยู่ อ่ะนะครับธูปปู่ตัวที่2น่าจะขึ้น5คนดู 22,000 กราบขอบพระคุณครับใครเข้ามาแล้วฝากกดเพื่อนๆลิงก์ที่ปักหมุดให้ด้วยขอคนละ2แชร์นะครับ มันคือไม่โดนแถบุ อ่ะในระหว่างที่ไม่เนี้ยเราขอขมากรรมดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหมโอเคไหมเนาะเอางั้นไหม แล้วก็จะได้ไปพร้อมๆกันเลยโอเคอ่ะเราขอขมากรรมกันเลยเนาะ ในระหว่างรอธูปปู่ไปก็ขอขมากรรมไปเนาะ ตั้งนะโมเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่องตามอาจารย์นะครับกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม ว่าตามนะครับกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เทินนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นะครับธูปปู่ขึ้น2ตัวแล้วเหลือตัวสุดท้ายทำไมได้เลขตัวเดิมไม่รู้เผื่อมันออกตัวเดิมเหลืออีกตัวหนึ่งครับปดโอ้สวัสดีคนดู 23,000 คนตรงนี้นะครับที่ได้ขอเข้ามากำร่วมกันกับอาจารย์น๊อตตี้นะครับก็สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับอาจารย์กำลังรอธูปปู่นะครับก็ขออวยพรให้เลยแล้วกันนะครับเผื่อบางคนง่วงนอนเนาะก็นะครับในวันส่งท้ายปี 2564 นะครับอาจารย์น๊อตตี้ก็นะขอให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคร้ายโควิด -19 ใครที่เป็นอยู่ก็ขอให้หายใครที่ไม่เป็นก็ขอให้ปลอดภัยไม่ต้องเป็นกับเพื่อนนะครับปี 2564 สิ่งไหนที่ไม่ดีหนี้สินที่มีมากมายเวรกรรมที่ได้ก่อทำไว้ขอให้ทิ้งไปใน 2564 ปี 2565 ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้มีแต่บุญขอให้พลังบุญหนุนทรัพย์ที่เคยได้สร้างมากุศลที่เคยได้ทำเมื่ออดีตชาติปางก่อน ขอให้มาบังเกิดในปี65นี้ขอให้ทุกสิ่งมาช่วยขอให้เทวดาเทพทุกองค์พญานาคทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วยคุ้มครองและรักษานะครับอ่ะบอกชื่อนามสกุลแล้วก็อธิ สาธุเอานะครับ อ่ะตัวสุดท้ายกำลังขึ้นนะครับธูปปู่ที่อยู่ด้านหน้าสวัสดีคนดู 23,829 คนใครเข้ามาแล้วเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน นะครับแต่เห็นหน้าอาจารย์น๊อตตี้ไปขายหวยไปปักเว็บพนันที่ไหนของปลอมทั้งหมดไม่ต้องไปคิดอะไร ใครจะเข้าห้อง VIP ลิงก์ที่ปักหมุดครับกดเพิ่มเพื่อนไว้ได้เลยนะครับธูปปู่9แท่ง199 บาทโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้ได้เข้าห้อง VIP วันนี้แจกหุ้นแตกทั้งวัน องค์พญาเล็บคุด399นะครับเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่1เข้าห้องที่ดีที่สุด999 บาทนะครับได้เข้าห้องที่ดีที่สุด ปลาร้าก็มีลังหนึ่ง473 ขวด180ก็ได้เข้าห้องนะครับลิงก์ที่ปักหมุดมีอะไรไปถามแอดมินได้ครับผมเนาะ กดเพิ่มเพื่อนไว้ก็ได้อะธูปปู่ตัวสุดท้ายผมคาดว่าน่าจะเป็น0หรือ9กำลังขึ้นครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูธูปปู่แล้วเราจะส่งกันเนาะ อาจารย์ก็ เหนื่อยอยากนอนคือกันบาทเนี่ย ป้า 24,000นะคนดู 24,000นะครับอันมาเบิ่งกัน คอยถอนหายใจ <coughs> ปกติคนดู 4-5 หมื่นเนี่ยทำไมเหลือ 24,000ไม่รู้ ให้ดูไว้ก่อน ดูย้อนหลังน่าจะเป็นแสนเนาะ นี่แหละครับ <coughs> อย่าลืมเด้ออัน427ผู้ใดคันใดเอาอีกรอบก่อนเบิ่งธูปปู่อีกรอบเพราะว่าหยัง เพราะว่านั่งคนกับสิมาถามนะ เอาสุดเต็มก่อน เอาเม็ดเดียวเอา ธูปปู่ไก่เม็ดแล้วครับ เอา ความสีเนาะ ขอบคุณดาวนะครับใครให้ดาวอาจารย์สาธุบุญด้วยดาวนี้ไปแลกเป็นเงินไว้ซื้อธูปให้ปู่เด้อสาธุเด้อ วันนี้คนให้ดาวเยอะที่สุดเลยครับ ธูปปู่สีเม็ดแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเด้อแคปเด้อวันนี้ ตัวสุดท้ายเดี๋ยวนะตัวสุดท้ายยังไม่ออกนะครับ8หรือ0นะหาน้องเคียวออกก่อนแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง8ครับ ธูปปู่ครับ ผมเห็น8ไหมพี่น้อง เห็นยังเห็นยัง เห็นยังครับพี่น้องเห็นยัง ธูปปู่เห็นยังเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมถ่ายรูปก่อน เห็นยังครับ เลขดับ แม่เลขดับ6กับ8มานี่เอาเหลือ35นี่แล้วเอา อาจดับไม่อยู่ก็ได้ครับ ธูปปู่เด้อ358ครับพี่น้อง บ่อันดอกมั้งนี่3553ตัวเก่านี่เอา38ไม่38คือสิบ่ออกอีกแล้วล่ะ58ก็น่ารุ่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอา35ครับหามันออกอีกเอาบ่อันดอก35นี่เอาธูปปู่แคปหรือยังแคปแล้วพิมพ์คำว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับ อาจารย์จะได้ส่งลูกศิษย์เข้านอนนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลย นะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ให้ลูกศิษย์ทุกคนโห อาจารย์แบงค์มารีให้ดาวอีก200ดวงนะครับแล้วก็บอกว่า358 350 359ครับอาจารย์สุดยอดครับ ขอให้ถูกเนาะได้เงินนั่นค่างานแต่งฟรีเด้อนะครับนี่แหละเงินขอสาวปูให้3ตัวตรง <laughs> พุทธังเปิดธัมมังเปิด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 นะครับเปิดทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอยู่เฮี้ยนผัวกับเปิดเมีย